คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับว่างนะครับนึกไม่ออกแล้วจะลงคลิปอะไรดีเลยถือโอกาสนี้พากย์นรกเลยแล้วกันคือคือ เฮ้ยเหี้ยเสียงพัดลมไม่อย่างดังเลยสัตว์คือไม่ต้องคิดอะไรมากกับคลิปนี้ครับผมพากย์ฮาเดียวพากย์ฮาเดียวไม่ต้องสนใจอะไรเหตุการณ์มากนะครับโอเคเสียเวลาสิบวิแล้วไปกันเลยดีกว่าไป หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักทีเออแม่วันนี้หิวข้าวเว้ยหิวแดกข้าวข้าวแดกติงอย่างนี้ต้องสั่งกินซะหน่อยแล้วโอ้โหอยู่ดีก็เปลี่ยนสำเนียงเฉยเลยกูฮัลโหลเหี้ยไม่ได้ยิน ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามฮัลโหลเช็คเช็คเช็ควันนี้มีส้นตีนอะไรแดกบ้างวะแม่วันนี้หิวเหลือเกินอยากจะกินข้าวร้านนี้ได้ข่าวว่าร้านนี้ดังวันนั้นสั่งน้ำเปล่าไอ้เหี้ยน้ำติดคอกับตายสุดยอดจริงเลยร้านมึงเนี่ยกูเลยชอบชอบนี่แกสั่งน้ำเปล่านะครับไอ้เหี้ยมึงนึกถึงเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวสูตรทีนึงนี่ปาดปากกูแทบขาดไอ้สัตว์ผักไอ้เหี้ยแล้วลูกชิ้นมึงเนี่ยโอ้โหอย่างแข็งเลยเคี้ยวกินไม่ออกเอาไปทำเป็นหนังสติ๊กไอ้เหี้ยยิงหมาหัวแตกกันเลยทีเดียวนี่มึงทำให้คนหรือให้ทัชชาติกิน ความไม่ชุบแบบไม่มีเหตุผล
เฮ้ยอย่างนี้ตัวไม่ได้นี่มาด่าเราได้ไงนี่เฮ้ย
じゅういちがつじゅうはちにち、
มึงมาอีกแล้ววะสำเนียงนี้ไอ้เหี้ยสามคลิปแล้วมึง
นี่มึงแน่จริงมึงต่อยกับกูนี่มา
大仁田が無法乱入。
โอ้ไอ้นี่มันเด็กเสิร์ฟนี่วะกูจำได้
リング上で長州力の名前を叫び続けた。
วันนั้นกูสั่งอาหารไอ้สัตว์เกาโตโชว์ไม่พอแม่งตดต่อหน้ากูด้วยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูนึกว่ารถโดดซ่อนความหน้าร้านไอ้เหี้ยยังหมิ่นเฮ้ยเจ้าของร้านต้องออกโรงเองซะแล้ว
เฮ้ยเจ้าของร้านกูมาแล้วดิมาแล้วดิเจ้าของร้านเอ้ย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 อย่าตีผมอย่าตีผมผมขอโทษ
เด็กเสิร์ฟมึงก็ขยันจังเลยพูดมากยิ่หายกี่คลิปแล้วมึงพูดภาษาไทยกี่คลิปแล้วมึงฮะเจ้าของร้านมาเลยเว้ยเจ้าของร้านเลย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไปไปโดนสัตว์หลบทันโอ้ยสบายสบายกูละ professional แล้วมึงอะ rookie รู้เปล่าก่อนเข้าร้านเลยนะหิวตีนวัยรุ่นใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอตีนคนแก่สัตว์แหมตีนคนแก่แล้วไม่เอาไม่อยากเคี้ยวเคี้ยวไม่ออกไม่เอาจ้าจ้าพ่อไงเหี้ยโอ้โหด่าพ่อเลยล่ะเฮ้ยเจ้าของร้านกูมาสั่งอาหารด้วยไม่ได้มาออกรบโอ้โหที่มึงเปิดตัวที่คนดีมากมั้งไอ้เหี้ยอย่างนี้ต้องฉีกกระดาษโชว์ซะหน่อย
大胆なステップにも大仁田は現役を退いている長州に対戦要望書を叩きつける暴挙に出た。
ฉีกกระดาษเสร็จแล้วก็ต้องฉีกหน้ามึงต่อเลยสัตว์อ้าอ้าไอ้อ้า
โอ้โอ้ ฉีกหน้ามึงฉีกหน้ามึงไอ้สัตว์มึง
โอ้ยได้ใจเย็นรู้ไหมเว้ยอ้าใจก็ได้ช่วยกูด้วยไอ้อ่า เรื่องเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละ
大仁田さんの
ไม่ได้แดกข้าว แดกตีนเต็มๆเลย
長州とやらせろという
หลายตีนซะด้วย
そこで、まあ、長州さんが筋を通せということで、京都大会に
อืม พ่อค้าไม่ก็โหชิบหายเลยเฮีย
乗り込んで。
แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นเป็นไงต่อครับทำไมเสียงมันหลอกกันเออก็ดีแล้วที่จะรอดมาได้นะ
でしょうね。
แหมพอจังหวะที่หนีออกมาได้นะแม่งก็วิ่งตามกันเต็มไปหมดเลยก็เลยตัดสินใจขับมอไซค์ขึ้นมาแต่เพิ่งนึกได้ว่ากูไม่เคยมีมอไซค์นี่หว่าก็เลยขโมยเอ่อจักรยานของเด็กมานะ เออแล้วก็ขับมาจนถึงตรงเนี้ยแล้วก็มาเล่าให้มึงฟังนี่ไง บอกตรงนะตอนที่ขโมยจักรยานเด็กอะโคตรสะใจเลยแม่เห็นเด็กร้องด้วยเฮ้ยนี่ก็สิ่งที่กูชอบเลยอะโอ้เป็นอะไรที่โคตรเหี้ยเออหมายถึงโคตรดีแล้วฮะแล้วจักรยานที่คุณเอามาละก็ขับไปสักพักจนโซ่ขาดเลยสิแหม่ปั่นสุดแรงเกิดเลยล่ะบอกก่อนแล้วพอโซ่ขาดใช่ไหมกลับกลายว่าจากที่กูขับจักรยานกลายเป็นว่าจักรยานขับกูซะแล้วเพราะกูแบกจักรยานไปแบกจักรยานไปซ่อมเหรอฮะแบกจักรยานกลับบ้านมาแล้วมึงฟังนี่ไงแล้วทำไมกูไม่ซ่อมล่ะฮะกูมีเวลาซ่อมไหมล่ะแม่ง ยังมาซ่อมอีกถ้าแม่งมาตามกูทันขึ้นมาทำไงอ่ะแล้วคุณไม่คิดถึงเด็กที่คุณขโมยมาเหรอฮะนี่มึงเป็นพ่อกูหรือไงวะเนี่ยทำไมถามเยอะจังเรื่องที่กูมาเล่าในวันนี้กูแค่มาเล่าตอนที่กูโดนกระทืบตอนกินข้าวมึงจะให้กูพูดอะไรอีกอ่ะกูคิดไม่ออกก็เนี่ยว่ากูจะเล่าอะไรต่อเนี่ยไอ้ภาคก็ภาคสดไอ้สัตว์เสียงตัวละครก็ไม่นึกเพราะงี้ไงทำไมกูถึงได้เสียงคนภาคมึงก็น่าจะรู้ตั้งแต่เสียงภาคที่ไม่ไม่ตรงกับเสียงภาพในวิดีโอนั่นแล้วดีเห็นไหมตะกี้เนี่ยกูยังนึกไม่ออกแล้วกูจะพูดอะไรแม่งเลยติดติดขัดนี่ไงไอ้เสียงภาคเมื่อกี้ก็ไม่กูพูดเร็วอีกโอ้ยตายแล้วกูคลิปเชี่ยอะไรวะเนี่ยฮะไอ้คลิปมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่มึงว่างขนาดไหนถึงดูคลิปนี้จนจบเลยนะฮะมึงมาดิดิมีอะไรมึงว่าขนาดไหนฮะยุงยุงยุงเมื่อกี้ยุงนะเฮ้ยเชื่อกูนะเฮ้ยนี่ยุงนะเว้ยไม่ได้หลอกตบอะไรไม่ได้หลอกตบไม่ได้หลอกตบจริงๆพอแล้วเว้ยกูคิดไม่ออกแล้วกูพูดอะไรต่อเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน